ตอนนั้นไม่ได้คิดเรื่องสุขภาพเลยค่ะ ตอนนั้นคิดแค่ว่าอยากผอมให้ทันก่อนรับปริญญา คือหนูคิดแค่นั้นเลย <laughs> เพราะว่าเอ้ยเราก็อยากใส่ชุดครุยสวยๆ หนูขอแค่น้ำหนักหนูเนี่ยลงจากตอนเนี้ยหนูขอแค่ห้าโลพอ หนูขอแค่นี้เลย หนูขอแค่ว่าหนูกลับไปใส่เสื้อผ้าแล้วหนูรู้สึกว่าหนูสบายใจ สวัสดีค่ะ ชื่อนิ้งค่ะ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปี เพิ่งเป็นบัณฑิตเพิ่งจบใหม่เลยค่ะ ถ้าเริ่มต้นก็คือเริ่มจากที่ไปแลกเปลี่ยนที่เยอรมันใช่ไหมคะ แล้วก็ไปอยู่ตรงนั้น หก เดือน หนูก็ใช้ชีวิตแบบ enjoy ของหนูเลย ก็คือกินเที่ยวเล่นเรียน กินเที่ยวเล่นเรียนเลยค่ะ แล้วก็พอกลับมาเนี่ยคือน้ำหนักขึ้นแบบว่าเยอะ เยอะแบบเยอะมากๆ เยอะที่สุดในชีวิตเลย เราก็เลยแบบอยากที่จะลดก่อนที่จะไปรับปริญญา แล้วก็เริ่มเลยออกกำลังกาย พยายามไปฟิตเนส พยายามจะกินคลีน ลดน้ำหวานลงเพื่อที่จะแบบน้ำหนักลด สุดท้ายก็คือทำไม่ได้ เพราะว่าแบบมันเหมือนเราหักห้ามใจตัวเองไม่ได้ด้วย แล้วก็ด้วยระยะเวลามันไม่มากพออะค่ะ คุณพ่อเขาก็ไม่ไหวละ แบบลูกสาวอ้วนเกินไปละ เขาก็เลยแบบพาเรามาเข้าโปรแกรมนี้ คุณพ่อเป็นคนพามาค่ะ คือคุณพ่อหนูเนี่ยเขาเคยเข้าโปรแกรมนี้มาก่อน แล้วเขาก็รู้สึกว่าตอนเขาทำอะมันได้รับผลลัพธ์ที่ดี เขาก็เลยแบบแนะนำหนู ตัวหนูเองแบบว่าเออเขาพาเขาพาหนูมามาหาคุณหมอ อย่างน้อยก็ลองมาแบบว่าลองมาปรึกษาคุณหมอดูก่อนว่าเราทำได้ไหม คุณหมอก็บอกว่าได้เลย คือเรามันไม่เกี่ยวกับที่อายุเลยค่ะ เรื่องการที่เราจะเข้ามาดูแลเรื่องสุขภาพอย่างเงี้ย มันจะมีตัวโปรแกรมที่เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนใช่ไหมคะ กับสามเดือน คุณหมอกับคุณพ่อคิดว่าเออหนึ่งเดือนเนี่ยอาจจะเป็นระยะเวลาที่สั้นเกินไป เราอาจจะไม่ทันเป้าหมายของเราอะไรเงี้ย ก็เลยแนะนำว่าเอองั้นเป็นสามเดือนไปเลยในการเข้าโปรแกรมนี้ ก็เลยแบบตัดสินใจตอนนั้นเลย ไปวันนั้นแล้วตัดสินใจวันนั้นเลยว่าโอเคเข้าโปรแกรมสามเดือนกับคุณหมอ คือตัวโปรแกรมเนี่ยอาจหลายคนอาจจะเข้าใจว่าแบบมันต้องใช้ ความพยายามในการลดมากขนาดนั้น เราต้องอดอาหาร เราต้องแบบว่าเข้าฟิตเนส เราต้องออกกำลังกายที่บ้านเป็นประจำเพื่อแบบว่าให้ผลลัพธ์ที่ตามตรงตามที่เราต้องการอะไรเงี้ย แต่สำหรับตัวของนิ้งเองเนี่ย เอาจริงๆคือมันไม่ได้ลำบากขนาดนั้นเลยค่ะ คือเหมือนกับว่าคุณหมอคอย follow up เราตลอดเวลา คอยปรับให้เข้ากับพฤติกรรมของเรา ส่วนใหญ่ของโปรแกรมนี้คือจะเป็นเกี่ยวกับการคุมอาหารมากกว่า แต่ว่าการคุมอาหารตรงนี้คือเราไม่ได้รู้สึกว่าเราโดนควบคุมหรือว่าจำกัดการกินอะไรขนาดนั้นนะคะ คือเหมือนกับเราก็ยัง enjoy ในสิ่งที่เรากินอยู่ แต่ว่าแค่เรากินได้น้อยลง แล้วเราก็แบบว่าเลือกที่จะกินให้เหมาะกับตัวเองมากขึ้นค่ะ ตอนนั้นคือหนูอะหยุดตัวโปรแกรมตั้งแต่เดือนธันวาแล้วค่ะ ตั้งแต่ตอนช่วงกลางธันวาเลย คือตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณเดือนเกือบๆสองเดือนแล้วอะไรเงี้ยค่ะ หนูจากตอนแรกน้ำหนัก หกสิบสอง หนูลดลงมาได้ สิบ กิโล ตอนจบโครงการหนูน้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบสอง กิโลกรัมค่ะ แล้วก็พอ ห้าสิบสอง กิโลกรัมเนี่ยตอนช่วงธันวา ตอนนี้ประมาณกุมภาละ หนูก็ขึ้นมาประมาณแค่ ห้าสิบสาม ประมาณนี้เลย คือมันไม่ได้รู้สึกว่าเอฟเฟกต์หรือโยโย่กับชีวิตตัวเองอะไรขนาดนั้นเลย เพราะว่าเหมือนสิ่งที่เราปรับจริงๆมันคือปรับพฤติกรรมของตัวเอง ปรับวิธีการใช้ชีวิตเพื่อดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นมากกว่าค่ะ คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วหนูอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบมาโรงพยาบาลคนเดียวเท่าไหร่ เราก็รู้สึกกล้าๆกลัวๆ เราก็ไม่ค่อยกล้ามาเท่าไหร่ แต่แบบความเป็นกันเอง คุณหมอเป็นคนแบบน่ารักอะ คุณหมอแบบว่า เหมือน เหมือนคุยเล่นกับเพื่อน อาจจะอายุไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่าเหมือนเรารู้สึกว่าเราเหมือนเราปรึกษากับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณหมอเขาก็ อ่า เข้าใจพยายามให้กำลังใจเราตลอดเวลา เราทำแบบนี้ไม่ค่อยได้นะ คุณหมอก็ไม่เป็นไร ค่อยๆทำก็ได้ ค่อยๆปรับก็ได้ ปรับให้แบบเข้ากับตัวเราเองมากที่สุด พยาบาลก็น่ารักค่ะ คือรู้สึกว่าหนู หนูน่าจะมาบ่อย แล้วรู้สึก รู้สึกว่าเป็นกันเองกับพยาบาลมาก ให้ลองมาปรึกษาดูก่อน เพราะว่าหนูก็เป็นคนหนึ่งที่ตอนแรกคือไม่เข้าใจเกี่ยวกับอันนี้เลย โครงการนี้หนูไม่เข้าใจเลย พอมานั่งคุยกับคุณหมอก็อ๋อ คือมันไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดนะ ตัวโปรแกรมนี้คือมันไม่ได้แบบว่าเหมือนคอร์สลดน้ำหนักที่เราเคยเจอที่ในอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆนานา เพราะว่ามันมีเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพมาด้วย มันมีเรื่องแบบว่าเกี่ยวกับกับการดูแลชีวิตประจำวันของตัวเองให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่า เออ มัน มันควบคู่กับการว่าเราได้สุขภาพที่ดีขึ้นกลับไปด้วย